สวัสดีครับ ก็ก่อนจะส่งงานช่างวัดก็ถือโอกาสมาอัปเดตงานให้ชมเหมือน ทุกคลิปนะครับที่ผ่านมาวันนี้ก็ มีงานจะส่งลูกค้าอยู่4เล่มนะครับ ก็ เลยถือโอกาสมาอัปเดตให้ชมกันนะครับ มาชมเล่มแรกกันเลยนะครับ เล่มแรกนี้ก็จะเป็นงานมีดมินิโบวี่นะครับ ขนาดใบมีด 6.5 นิ้วพร้อมซองขายเด็กนะครับ พร้อมคลิปล็อกเข็มขัดนะครับ ซองล็อกแน่นๆนะครับ งานสเปคนี้ด้ามจะปิดท้ายทองเหลืองนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ ใส่กับเหล็กสปริง SK5 นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานขัดผิวซาตินคมกระจกนะครับ ขนาดใบมีดนี่ 6.5 นิ้วนะครับ ก็ ขนาดเล็กกระทัดรัดกำลัง น่ารักน่าใช้นะครับ งานสเปคนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจก็ สามารถ ทักทายเข้ามาสอบถามรายละเอียดในการสั่งทำได้นะครับ มีดมีประกันทุกเล่มนะครับ ถ้ามีดเล่มไหนมีโลโก้ตัวนี้นะครับ เป็นตัว W อยู่ตรงนี้ก็สามารถ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ คมแตกคมบิ่นด้ามหลุด หรือว่ามีดขึ้นสนิมสามารถส่งกลับ มาเพื่อสปาผิวแล้วก็รับคมได้ฟรีนะครับที่ ช่างวัดนะครับ นี่นะครับสเปคงาน ราคา 3,500 บาทนะครับ ขนาดเล็กๆ .5 นิ้วนะครับ งานชุดนี้จะเป็นเหล็กสปริง SK5 นะครับ มาดูเล่มถัดไปครับผมก็ ตัวนี้ก็จะส่งงานให้พี่ลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับ จะเป็นงานมีด cutting นะครับ พร้อมซองไข่เด็ก มีด cutting สเปคนี้ก็ความยาวจะอยู่ 10.5 นิ้วนะครับ ด้าม แกะ ลายนะครับ เป็นด้ามประกบ full tang นะครับ ใส่คลิปร้อยเข็มขัดให้ทุกตัวนะครับ ล็อกแน่นไม่หลุดนะครับ มาดูตัวเล่มกัน เล่มนี้ก็จะเป็นแบบขัด ผิวขาวนะครับ สันจะหนาอยู่ ประมาณ 6 มิลนะครับ ก็ขนาดกำลัง พอดีครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 ขีดนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ พร้อมซองไข่เด็ก นี่นะครับ มีดทุกเล่มจะตีโลโก้เป็นตัว W เอาไว้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ตามปกตินะครับ คมแตกคมบิ่นก็ส่งกลับคืนมาซ่อมนะครับ ช่างวัดก็จะทำการดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานของมีดนะครับ นี่นะครับ ราคา 2,900 บาทนะครับ ชุดนี้ ต่อไปก็จะเป็นงานมีดปาลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานขายดีของช่างวัดนะครับ ชุดนี้จะเป็นงานเหล็กผานไถนะครับ ขนาดความหนา ของ ใบมีดก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.5 มิลถึง 5 มิลนะครับ พร้อมซองไข่เด็กนะครับ ด้ามประกบฟูลแทงนะครับ งานชุดนี้เป็นงานขายดีนะครับ ลูกค้าสั่ง เยอะมากครับ เพราะว่าด้วย สรีระที่ พอดีแล้วก็ใช้งานได้ตอบโจทย์ทุกๆสภาพการใช้งานนะครับ ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ขนาด ตัวใบตัวคมที่สามารถใช้งานได้ก็อยู่ที่ 9 นิ้วนะครับ 9 นิ้วคอ 2 นิ้วด้าม 6 นะครับ นี่นะครับเล่มนี้ก็จะส่งให้พี่ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับเป็นงานทิ้งผิวไฟ สวยๆเปิดคมใช้งาน พร้อมใช้งานทุกเล่มนะครับ วันนี้ก็คงจะไม่มีเวลา ไปทดสอบ ฟันไม้ให้ชมนะครับ ก็ ใช้งานไปได้เลยนะครับ ตามปกตินะครับ ตามสมควรนะครับ ถ้าเกิดมันชำรุดเสียหายก็ ทักช่างวัดมาได้เลยนะครับ งานสเปคนี้ราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ วิธีใส่ซองก็จะใส่แบบนี้นะครับ ก็จะล็อกแน่นๆไม่หลุดนะครับ ถอดง่ายนะครับปาลัง แค่กดนิดเดียวนะครับ นี่ก็จะล็อกแน่นๆนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ ก็งานก็จะส่ง พร้อมกันเจ้าของเดียวกันนะครับ กับมีดปาลังเล่มนี้ก็จะเป็นงานมีดเหน็บคอ integral นะครับทรง โบวี่คอ integral นะครับ พร้อมซองไข่เด็กนะครับ นี่นะครับ งานเสร็จเรียบร้อย พร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเล่มกันครับ นี่นะครับ ขนาด ใบมีด 11 นิ้วนะครับ เป็นมีดเหน็บคอ integral นะครับ นี่นะครับสันหนาอยู่ 8 มิลไล่เรียวปลายนะครับ นี่นะครับ ราคาสั่งทำอยู่ 5,500 บาทนะครับ พร้อมซองคายเด็กนะครับ ด้ามก็จะเป็นไม้พยุงนะครับ ใส่ หมุดโมเสสให้ 1 จุดนะครับ ก็ หากพี่ๆท่านใดสนใจจะสั่งงานนะครับ เดี๋ยวช่างวัดจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ จะวาง ลิงก์ไลน์เอาไว้ก็สามารถ กดที่ลิงก์แล้วก็ ทักทายเข้ามาสั่งงานแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ ฝากกด ติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างวัดด้วยนะครับ จะได้มีผลงานดีๆออกมาให้ ได้รับชมกัน ตลอดนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่สั่งงานนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ